ฮัลโหลฮัลโหล test test เฮียครับทำยังไงให้กองเบนซินนี้ น้ำมันมันเต็มกองครับ ช่องนี้มีคำตอบ สวัสดีครับนะครับกับพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่องทางนี้ bee racing carbon Channel นะฮะวันนี้เราจะมาดูเรื่องกองน้ำมัน เบนซินนะครับทำไมเฮียน้ำมันเบนซินมันไม่เต็มกองเฮียทำไมทำยังไงดีเฮียยังไงผมไล่แล้วมันไม่หายไม่ว่าจะกองเล็กกองใหญ่เป็นเหมือนกันแต่กองเล็กบางทีคนก็คิดว่าไม่สำคัญอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกองใหญ่กันดีกว่าว่าทำไมน้ำมันเบนซินมันไม่เต็มกองมีผลกระทบไหมกับการไหลของน้ำมันมีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนที่เราจะไปดูการหาคำตอบกับกองกองตัวนี้ว่าเราจะมีเทคนิคทำยังไงให้มันเต็มกองเดี๋ยวเฮียขออนุญาต ปิดเกมก่อนโชว์เกมก็ได้อะโชว์เกมก็ได้เพราะเฮียเล่นค้างอยู่นะครับเกม Candy Pop นะฮะเป็นเกมใหม่ นะครับแต่น้องๆอาจจะมีเกมอของใครหลายๆคนในดวงใจแล้วแต่ลองเปิดใจดูกับเกมนี้หน่อยนะครับ Candy Pop นะครับ แอท เก้า Max นะครับ เอส เก้า Max นะครับลองดูมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไง Candy Pop นะ เป็นแบบนี้เล่นง่ายนะครับเล่นง่ายเป็นแบบนี้ถ้าเรามันคูณสองมันก็จะชมเราไปเรื่อยๆเว้ยคูณสิบมันก็บอกว่าดีมากสุดยอดแต่ถ้าคูณยี่สิบมันน่าอัศจรรย์แต่ถ้าเราคูณร้อยไปเป้งเข้าไปทีเดียวแม่งได้ตังค์เลยว่ะ ง่ายนะ นะฮะวันหนึ่งถ้าได้อยู่ สามสี่ร้อย ถ้าคนเล่นเป็นนะเล่นเลิกนะก็โอเคนะ วันหนึ่งก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ถ้าคูณเราสะสมไปอีกเรายังไม่พอใจคูณเป้งสองร้อยไปเดี๋ยวเองดูมันจะได้เท่าไหร่ เออเดี๋ยวลองดูนะ แม่งจะได้อยู่หกร้อยเลย นะเฮียเล่นจะอยู่ประมาณนี้จะได้อยู่เกือบพันหรือพันกว่าบาท เฮียก็จะเลิกเล่นแล้วนะครับเอาไปแค่ค่าขนมยามว่างๆแก้เครียดในการทำรถนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่นะฮะ ถ้า มาจากช่องทางเฮียนะครับ จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยี่สิบคนแรกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ทันหมดเวลาไปแล้วนะครับจะได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ แอดไลน์ เก้า Max นะครับ แอดไลน์ เก้า Max นะครับแต่ผ่านช่องทาง Transfer to Money ได้อีกเหมือนกันนะครับช่องทางนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่า แอด เก้า Max เนี่ยเขาแจกทองด้วยนะครับแจกทองด้วยนะฮะลองเล่นดูอาจจะเป็นเกมหลายๆคนที่ใครอยากจะลองเล่นลองดูนะครับ แอด เก้า Max นะครับลองดูนะฮะ เดี๋ยวทีนี้เรามาหาคำตอบกันเลยดีกว่าเรามาต่อกันเลยมามาช่วงนี้นะครับกับตัวกรองอากาศกรองนะไม่ใช่กรองอากาศตัวที่กรองน้ำมันเบนซิน นะครับว่าทำไมทำไมมันไม่เต็มกรองนะครับเราจะต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเฮียจะมาอธิบายก่อนว่าทำไมน้ำมันมันไม่เต็มกรองนะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างน้ำมันมันไม่เต็มกรองคือมันมีแรงกดอากาศที่น้ำมันอยู่เข้าไปในนี้แล้วมันไม่มีอากาศถ่ายเทอยู่ในกรอง พอมันไม่มีอากาศถ่ายเทอยู่ในกรองนะครับ ทั้งอากาศทั้งน้ำมันมันดันอยู่ในนี้ มันไม่น้ำมันมันก็ไม่สามารถที่จะดันออกไปได้หมดอากาศก็จะอยู่ในนี้น้ำมันก็อยู่แค่นี้มันมีผลกับการไหลของน้ำมันไหมมี นะครับน้ำมันตราบใดถ้ามันเต็มกองอยู่เสมอ น้ำมันจะต้องไหลแรงขึ้นไหลคล่องขึ้นตราบใดถ้ามันมีน้ำมันค่อนหนึ่งครึ่งหนึ่งอากาศครึ่งหนึ่ง น้ำมันมันก็จะมีอากาศกับอะไรผสมเข้าไปด้วยผ่านไปด้วยมันก็จะไหลช้านะครับอย่ามองข้ามจุดเล็กจุดน้อยนะแต่ส่วนใหญ่บางคนอาจจะ ถอดสาย ตรงนี้ใช่ไหมปลดสายออก อ่าหรือจะไปถอดสายตรงคาบูไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงจนกว่าน้ำมันมันจะเต็มกองโอเคใช้ได้เสียบเข้าไปในคาบูเหมือนเดิมจบใช่ป่ะ แต่ตราบใดถ้าเองทำอย่างนี้ปุ๊บอ่ะโอเคมันใช้ได้แต่ถ้าน้ำมันหมดล่ะน้ำมันใกล้หมดล่ะเติมน้ำมันใหม่ล่ะอากาศก็จะมาเหมือนเดิมอ่ะวันนี้เฮียมีเทคนิคมาบอกนะเฮียมีเทคนิคมาบอกเอา เดี๋ยว เกมเกมเกมยังไม่ออกเดี๋ยวจบออกก่อนออกก่อน นะออกก่อนโอ้โหขออภัยอย่างยิ่ง เสียงชื่อวะวิวะโอเคผ่านป้ายโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้เทคนิคที่เฮียทำนะครับเทคนิคที่เฮียทำส่วนใหญ่นะ เฮียจะเจาะกอง เจาะกองตรงนี้นะเดี๋ยวเอ่อ ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับเสียงดังไปหน่อยโอเค แต่ไม่มีผลกระทบกับเราแน่นอนมาโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะงี้ เฮียจะเจาะตรงนี้เห็นปะเจาะเพื่ออะไรเจาะเป็นสายระบายแต่แต่สายอันเนี้ยเฮียใช้อะไรเฮียใช้เป็นสายโทรศัพท์ สายโทรศัพท์นะ สายโทรศัพท์เก่าๆหรือสายอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เฮียมา adapt เอาเองอะไรเอาเองเนี่ยนะก็เอ่อมาแปลงเอาอะไรเอา นี่ตรงนี้ที่เฮียเจาะไว้นะครับไม่ว่าจะใช้สายอะไรก็แล้วแต่เองจะใช้สายอะไรก็ได้แต่เฮียพยายามจะใช้สายที่มันเล็กที่สุดใช้สายที่มันเล็กที่สุด เออเฮียใช้สายโทรศัพท์ว่ะ <laughs> แล้วดึงไส้ในออกเอานะฮะเป็นเทคนิคเทคนิคนะหาของ adapt เอาเปลี่ยนเอาจะได้ประหยัดตังค์นะครับหรือพวกเองจะใช้อ่าสายอะไรก็ได้แต่พยายามพอสายไปปุ๊บเองต้องกระดกนะกระดกขึ้นเลาะขึ้น เลาะขึ้นอ่ะ เลาะขึ้นแต่เฮียเอาสายปลายสายเอาไว้นี่เห็นนะเนี่ย เพื่อไม่ให้น้ำมันมันย้อนกลับมานะครับแต่ถ้าใครคิดว่ากลัวหกสายใหญ่ไปก็หาอะไรอุดนิดนึงแล้วก็ ให้มันมีรูอากาศนิดเดียวอ่ะมันก็พอแล้วนะครับมันก็พอใจแล้วนะกับกองตัวนี้นะฮะ ประมาณแค่นี้เองจบน้ำมันก็เต็มกองนะครับน้ำมันก็เต็มกองอ่ะเดี๋ยวทีนี้อ่ะเดี๋ยวให้เด็กเติมกองน้ำมันอ่ะตอนนี้มันไม่มีน้ำมันมั้งอ่ะลองเติมนี่ตอนนี้ไม่มีน้ำมันนะ อ่ะตอนนี้ไม่มีน้ำมัน อ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูลองเติมอ่ะตอนนี้ไม่มีน้ำมัน นี่ประมาณนี้ ค่อยๆเติมดูเดี๋ยวเอา ถ้วยน้ำมันอยู่ไหนไม่ต้องต่อหรอกต่อแล้วหกนุชอืมต่อแล้วหกว่ะเออ อ่ะ ถ่ายแล้วเห็นนะ ปุ๊บเห็นไหมเต็มทันทีทันใดทันตาเห็นเห็นปะ ทันตาเห็นเลย นะอ่ะพอ ปิดฝาก่อนอ่ะประมาณนี้คร่าวๆแล้วเราก็เอาซีเมนต์เหล็กหรือเราจะเอามาหาอุดเอาอะไรก็ได้อ่ะพอดีเฮียติดมาพอดีเลยเป็นแบบเนี้ยนี่หรือจะเอา อีฟ็อกซี่ก็ได้ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะประมาณนี้ มาพอก นี่มาพอกเอากันน้ำมันมันรั่วแค่เนี้ยก็เต็มกองแล้วเห็นปะ พอน้ำมันมันเต็มกองปุ๊บอากาศมันไม่ได้มีอยู่ในกองพอมันไม่มีอยู่ในกองมันก็มวลน้ำมันต่างๆมันก็จะให้ไหลถ่ายเทได้ดีขึ้นนะแต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยน้ำมันกูไม่เต็มกองน้ำมันกูยังไหลแรงอยู่น้ำมันกูมองก็แล้วแต่นะแต่แล้วแต่แต่อันนี้เพื่อเป็นประโยชน์คลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์เผื่อใครอยากจะให้มันเต็มกองก็ต้องทำแบบนี้แล้วสายอากาศเราก็มาอยู่ตรงนี้หน่อยนะมาหาอากาศอยู่อย่างนี้ไม่หกนะเราเอารัดไว้นะครับหาพันไว้ไม่หกหรือใครจะทำยาวกว่านี้คดเคี้ยวไปไหนยาวไปถึงตาไฟก็เรื่องของเองทำตามไปเลยสบายแต่ทำแค่นี้นะครับแต่ส่วนตัวนี้ตัวอย่างนี่เฮียก็ทำไว้ พอดีลูกค้าเขาจะเอา เหมือนกันนะครับเฮียก็ทำไว้เป็นแบบนี้นะฮะทำไว้เป็นแบบนี้เฮียก็เจาะแล้วก็ใช้ซิลิโคนทำเอาก็ให้ลูกค้าเอาเขาอยากได้พอดีนะเขามาเห็นนะครับเขามาเห็นเขาอยากได้นะเพราะส่วนใหญ่ถ้าใครใส่กองใหญ่เฮียจะทำแบบนี้ให้ทุกคัน นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นี่แหละแค่นี้เทคนิคง่ายๆไม่ต้องไปอะไรมากนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าใส่ไปแล้วไม่อยากจะเต็มนะครับเองเอาปากอะดุดเป่าๆตรงนี้หน่อยเป่าๆไล่อากาศเดี๋ยวมันก็เต็มมันเองนะฮะหรือถอดสายทีเดียวเดี๋ยวมันก็เต็มมันเต็มง่ายนะครับพอเรามีสายอากาศแล้วมันเต็มง่ายเองจะรู้เทคนิคเองนะครับแต่แค่ขอให้มีเจาะรูน้ำมันไม่รั่วแล้วก็เอาสายดักขึ้นไปแค่นี้จบ น้ำมันเต็มกอง ง่ายๆนะฮะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับกับ กรองนะครับลองดูนะครับคลิปนี้ก็อาจจะได้เป็นประโยชน์นะครับช่องนี้ก็อาจจะได้เป็นประโยชน์กับน้องๆบ้างนะฮะว่าเฮ้ยการทำน้ำมันให้มันเต็มกองทำยังไงนะครับเฮียไม่ห่วงวิชาเอาไปทำตามได้เลยนะครับเอาไปทำตามได้เลยนะใครอยากจะทำอยากจะลองทำดูนะครับพอน้ำมันมันเต็มแล้ว น้ำมันมันไหลดีขึ้นนะครับลองดูนะฮะ ก็ประมาณเท่านี้แล้วไม่มีอะไรมากนะครับกรองแค่แค่เจาะรูไล่อากาศจบจะพูดง่ายๆแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ เอ่อถ้าใครอยากจะกด ติดตามนะครับติดตามเฮียได้ทาง YouTube ก็ได้นะครับหรือจะติดตามทาง เฟซทางเพจก็ได้นะครับชื่อ bee racing carbon เหมือนกันนะครับกับช่องทางช่องนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้นะครับ แอดเก้า Max นะครับอย่าลืมเข้าไปเล่นกันสนุกเล่นง่ายนะครับชัวร์นะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับคลิปนี้ก็คงพอได้ความรู้กันบ้างนะนะครับไม่หวงนะครับลองเอาไปทำกันได้สวัสดีครับบ๊ายบาย